ครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับ แหล่งนี้นะครับก็ วันนี้นะครับก็ได้มา จุดนี้แล้วก็สวยงามมากครับ จริงๆอ่ะเป็น แรงบันดาลใจนะครับ ที่ได้มาตรงนี้นะครับ ก็เจอเจ๊หน่อยนะครับ เป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับพืชแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ได้ support นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ผมคิดแล้วว่าต้องพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย แล้วก็ เอากล้วยเอาหน่อมาแจกให้พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยในวันวันที่ห้านะครับ วันที่ห้านะครับ ก็วันนี้นะครับเจ๊หน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเสี่ยสวัสดีค่ะน้องออมโอ้ยแฟนเสี่ยชัดสวยจังเลย
ครับ <laughs> ครับนี่นะครับเจ๊หน่อยเป็นนักธุรกิจอ่าลองพูดที่ว่าเออเจ๊หน่อยทำอะไรบ้างอ่า
อ๋อ สำหรับหนูนะคะ วันนี้เนาะก็เอ่ออยู่จอมทองนะคะเชียงใหม่เนาะทาง
อ่า อ่า
ก็ได้พา เอ่อเสี่ยชัดทั้งครอบครัวเนาะ ได้มาที่ดอยอินทนนท์นะคะ
ครับ
แล้วก็พร้อมกับเสี่ยชัดได้เอา กล้วยไข่แล้วก็ก้ากล้วยก้ากล้วยไข่นะคะ มาหนึ่งคันรถเพื่อมาแจกที่ตลาดนัดเวียงหนองล่องเนาะวันที่ห้าเนาะเจอกับเสี่ยชัดนะคะ
อ่า ครับ ครับ
สำหรับตัวหนูเองนะคะก็
อ่า
อยู่จอมทองทำเอ่อเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะคะ สารปรับสภาพดินเอ่อแล้วก็เอ่อกล้วยหลาย ๆ อย่างเนาะทำธุรกิจเกี่ยวกับเชียงใหม่มาอยู่เอ่อ กับเกษตรกรนะคะ ก็เสี่ยเป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วนะครับ
มาเที่ยวแล้วค่ะ
อ่าทุกคนน่ะเคยมาหลายเที่ยวแล้ว แต่ผมเสี่ยชัดยังไม่เคยมาวันนี้นะครับ วันนี้ได้มานะครับ โอ้โหฝนอ่าโปรยชุ่มฉ่ำแล้วก็เย็นสบายนะครับ ก็ได้ได้ตรงนี้เนี่ยอ่าเจ๊หน่อยพานำนำเที่ยวแล้วก็ support นะครับ แล้วก็จะมีวันพรุ่งนี้แล้วก็ประลืนด้วยนะครับ ก็จะอยู่อีกสองคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักนะครับ ขอบคุณมากนะครับเจ๊หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับผม
เสี่ยชัดใจดีจังเลยค่ะ เอากล้วยไข่มาเปย์คนเชียงใหม่และลำพูนค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ